สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุราพรหมลี ปวส 1/2 คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชาธริการเผ่าพันแพทย์ ปวส 1/2 ค่ะ ภาคสมทบค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา จำลองการประกอบคอมพิวเตอร์ของ ชิ้นส่วนนะคะ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ ค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาใส่ power supply ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็ใส่น็อตนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นโอเคตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคเข้าไปค่ะ พอกดโอเคนะคะ เราก็จะไปหน้าต่างต่อไปนะคะ ค่ะ หน้าต่างนี้นะคะ อันดับแรกก็เป็นแรม1ค่ะ
ใส่ตัวล็อกนะคะ แรม2ค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็ใส่ CPU นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ซิลิโคนกับระบายความร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พัดลม อันนี้
ก็ Intel
Intel ก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น็อตนะคะ พอหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ก็โอเค ต่อไปนะคะ พอเราคลิกมาตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นแถบสีเหลืองนะคะ แล้วก็ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่ แล้วก็ใส่น็อตนะคะ จากนั้นก็ใส่ จากนั้นก็กดโอเคนะคะ แล้วก็เถิบไป กดโอเคว่า แล้วก็ใส่ ฮาร์ดดิสก์นะคะ ค่ะ พอใส่ฮาร์ดดิสก์เสร็จนะคะ แล้วก็มาใส่
อืม
จากนั้นก็กดโอเคค่ะ
โอเค
แล้วอันต่อไปนะคะ
Optical Drive นะคะ ใส่น็อตค่ะ
แล้วก็ น็อตล็อก2ตัวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะเสร็จแล้วหน้านี้ก็กดโอเคนะคะ แล้วก็ไปหน้าต่อไป หน้านี้ก็จะ เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ดูง่ายๆค่ะ จะดูนะคะ แล้วก็พอคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นสีเหลือง
ซึ่งเราหมุนแค่ให้ตรงล็อกนะคะ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ
แล้วก็หมุน ถ้าหมุนไม่ตรงล็อกมันก็จะไม่เข้าล็อกให้เรานะคะ จากนั้นก็อันต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะมา ก็จะดูกันนะคะว่ามันจะเหลือตัวไหน แล้วก็มาดูกันตรงนี้ได้นะคะว่ามันเหลือ เราใส่พวกนี้ครบหรือยัง เพราะถ้ายังไม่เสร็จมันก็ยังจะไม่ขึ้นโอเคให้นะคะ ค่ะเวลาคลิกตัวที่ว่าเราทำไปแล้วนะคะ มันก็จะเด้งกลับออกมาให้เราใส่ใหม่นะคะ
Enter
ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กดโอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไปหน้าต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท็บสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มาใส่ประกอบกันข้างๆนะ ก็เป็นกรอบกันนะคะ
ค่ะแล้วก็มาไขน็อตหมุนน็อต
อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่ มอนิเตอร์ค่ะ
ก็มาใส่คีย์บอร์ดต่อไปนะคะ ใส่เมาส์ต่อเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็เป็น USB ต่อไปนะคะ ต่อไปก็ใส่สายไวเลสนะคะ ต่อไปเราก็ใส่สายไฟ ค่ะ ก็อันเป็นว่าประกอบเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะขึ้นโอเคนะคะ
แล้วก็กดโอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ